ครับ ชุดที่2จะมาในชุดการแสดง
รำประกอบเพลงคืนไหลเรือไฟค่ะ มีการสลับตำแหน่งกันเล็กน้อยนะคะ ตามความถนัดค่ะ
ถึงไหลเรือไฟจะเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังรำอยู่นะครับ เป็นการรำแล้วก็เป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะครับการรำก็เหมือนกับที่ของประเทศจีนนะครับเขาก็มีรำไทเก๊กนะครับ เพื่อเป็นการออกกำลังกายสำหรับ ได้ทุกเพศทุกวัยแต่ก็จะเหมาะที่สุดก็คือสำหรับผู้นะครับมีอายุหน่อยครับไม่ต้องออกกำลังกายแบบชนิดรุนแรง
ไฟลงมา
ใช้กล้ามเนื้อมากนะครับ
ไฟสวรรค์ใต้แสงจันทร์คืนเพ็ญเด่นดวง สองเฮาเดินเที่ยวด้วยกัน ไทยบ้านตุ้มโฮมเฮ บ่าวสาวผู้หมายเป็นแฟนเกี่ยวแขนกันเดินเดินพวงฮักซึ่งสวงเฮาสองปองใจ ต่อหน้าไฟ ล่องไหล ตาม เรือไฟไหลลงไหล ล่องแต่ใจบ่ล่องบ่ไหล ลำโค้งไหลล่องลงใต้แต่สองใจพอย้อนขึ้นเหนือ เรือไฟเติมไฟให้หา เป็นแห่งผลักหักเขาสมใจ เป็นแห่งผลัก ให้หักเขาสมใจ 15 ค่ำเดือนสาดส่อง ใจน้องท่องไว้บ่ว่า
ครับขณะนี้นะครับ
รอมือวาง
กำลังรำอย่างตั้งใจนะครับรำสวยงามมากแต่ว่ามีเสียงจากผู้ชมบอกว่าไม่ค่อยยิ้มเลยครับหน้าตาไม่ยิ้ม
ยืนนานผู้สาว
สงสัย จะพักผ่อนน้อยนะซ้อมทั้งคืน ซ้อมทั้งคืนเพื่อ ให้การแสดงออกมาสวยงามนะครับ สวยงามอ่อนช้อยนะครับขณะนี้เป็นชุดกีฬาถ้าเป็นชุดพื้นเมืองก็คงจะยิ่งสวยงามมากกว่านี้อีกหลายเท่า
เรือไฟไหลลงไหล ล่องแต่ใจบ่ล่องบ่ไหล ลำโค้งไหลล่องลงใต้แต่สองใจพอย้อนขึ้นเหนือ เรือไฟเติมไฟให้หา เป็นแห่งผลักฮักเขาสมใจ เป็นแห่งผลัก ให้ฮักเขาสมใจ 15 ค่ำเดือนสาดส่อง ใจน้องท่องไว้บ่วางมือฮักมือรอมือหวัง มือนั่งเมืองไหลเรือไฟ ทุกปีคอยอายเติมฝันฮักยืนนานผู้สาวฝั่งโขงทุกปีคอยอายเติมฝันฮักยืนนานผู้สาว ฝั่งโขง
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มสตรีนะครับขอตัวแทนกลุ่มสตรีหนึ่งท่านครับ รับมอบนะครับของรางวัลจากท่านนายกวิริยาแสนทวีสุขนะครับมอบเป็น ขนมเป็นขวัญกำลังใจให้ท่าน กลุ่มสตรีนะครับไปรับประทานนะครับออกกำลังกายเดี๋ยวจะด้านหน้านะครับท่านนี้ก็ได้ ตรงนี้ละ ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะครับกลุ่มสตรีตำบลกุดฉิมนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้เกียรติมานะครับร่วม ส่งชุดการแสดง